สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับพร้อมทีมงานเนาะสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่หน่อยครับ FC แม่หน่อยฝันแม่นครับไม่ถูกให้เตะปากครับ FC แม่หน่อยนี่8งวดซ้อนครับ FC เนาะเข้ามาแล้ว8งวดซ้อนครับตามต่องวดวันที่16ตุลาคมพศ2568เนาะต้องไปติดตามตัวเลขกับแม่หน่อยครับเป็นคนที่มีเส้นครับ FC ฝันเห็นพระธุดงค์ครับ ฝันเห็นพระธุดงค์มาบอกเลข3โตวครับเขียนให้จ้าๆครับตัวแดงจึงคืงครับ FC กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนะไม่เด้อครับไปรับชมกับแม่หน่อยกันครับ
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าแม่หน่อยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
ครับผม
เป็นจังไดก็บ่ได้เข้าใจอยู่มาบ่ทันได้ฮอดนึงหั่นได้ยินแต่เสียงเว้า <laughs> เว้าอยู่
แม่หน่อยสวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดีค่ะ
หายาดีมากินแหน่
ค่ะงวดที่ผ่านมาเขาจังๆเนาะค่ะเนาะเลขของแม่หน่อยค่ะยกให้ FC เบิ่งหนะคะแม่หน่อย
ออกบ้านเลขที่ครับพ่อเทือง
ค่ะออกบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ 7887
ครับ ครับบ้านเลขที่ 78ครับผม
8787 ค่ะ ตัดหน้าตัดหลังเลนก็ถือว่าเขาค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
พี่เมชี่เอาเลขหน่อยมาว่างไว้ในเฮือน
ค่ะ
ครับ
มาอีกว่าพี่เมซี่มาอีกแล้วแม่นบ่
มาอีกครับ
อืม
มามื้อนี้ได้ยินข่าวว่าพระธุดงค์มาตบทะเบียนรถลูกชายว่าซั่นครับ
โอ้
มาค่ะแม่หน่อยค่ะ
คือคักแท้
เพิ่นมาในลักษณะไหนแม่หน่อย
ขาพลิกก็ยังว่านี่มาค้ำขาอยู่บ่เซาจักเทื่อนี่
อืม
ขามันพลิก
ครับ
จั่งใดก็บ่เซาจั่งใดก็บ่เซาย่างก็ต้องย่างไปเข้าห้องน้ำมื้อนี้ ปวดถ่ายปวดเยี่ยว ย่างผิดท่า
ก็เลยขาพลิก
พลิกแวบลง พลิกแวบลงกับที่เลยบาด
ครับ
อืม
เลย คลานไปทางในพู้น
โอ้ครับๆ
คลานไปนั่งทางในพู้นเซาจั่งใดก็บ่เซาเฮ็ดจั่งใดก็เอาจั่งใดก็กูว่าซั้น
ครับ
จั่งใดก็บ่เซาจักเทื่อ
อ้าวเดี๋ยวสิ
ขาตะง่างอยู่บัดนี้
เดี๋ยวจักหน่อยก็เซาเนาะครับเนาะ
อื้อ ขาตะง่างอยู่
ใจเย็นๆ
ค่ะ
ผีสุกล้ม <chuckles>
ย้านแม่น
ค่ะ
อันเป็นจั่งใดครับเข้าเรื่องเลยครับอันพระธุดงค์เพิ่นมาแนวใดเกาะครับ
ย้านแม่น จักมาจั่งใด มาชวนไปจั่งใดไปชวนไปเอาบุญบ้าน
อืมชวนไปเอาบุญบ้าน
อืม
แม่น
ครับ พระจักองค์ครับ
พระสามองค์
ครับ
เอารถใหญ่เอารถตู้มาใส่อย่างดี ไปจั่งใดบ่จัก
เอาเลย
ไปจั่งใดก็บ่จักบอกไปจั่งใดบอกก็บอกหมอลำ มันก็ไปบ่บอกเรา
ครับ
เพิ่นก็บ่บอกเราไปไสเพิ่นก็บ่บอก
อืม
ชวนไปอยู่
คันชวนไปเพิ่นก็บ่บอก ไปจั่งใดเพิ่นก็บ่บอกเรา พี่ เพิ่นเอารถตู้มาส่งเราพี่จั่งรู้จักบัด ตี 3ล่ะ
ครับ
เบิ่งหมอลำจบตี 3 เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดเพิ่นก็ว่าบ่บอกจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดเมื่อบ่ไม่ออกเพิ่นก็บ่บอกให้เราฟัง
อืม
อยากเมือแล้วบ่ไม่ออกจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าเราหุ่นเองเรา
ครับ
เราหุ่นเองเราอยากมาอยากไล่ก็บ่ได้หมอลำก็ปานนั้น เราบ่อยากปวดบ่อยากเบิ่งหมอลำก็ปานนั้น
ครับ
คนห่วยก็ปานนั้นคนมันหลายจั่งซั้นนะ ไปไสก็บ่ได้บ่ได้เอาไป ไปจั่งใดก็บ่จั่งใดก็บ่จักก็บัดนี้
อันเพิ่นบอกเลขตัวใดครับพระธุดงค์นี่ครับ
จัก ความฝันนั่นหูแว่วๆนั่น
อืม
เพิ่นว่า72
72
72
แม่น
อืม
72
ครับ
เพิ่นบอก เพิ่นว่าอั่น เมื่อก็เลยไม่ออกว่าซั้น เพิ่นสิอั่นเพิ่นว่าเขียนหยังยัดใส่กระไป ยัดเอากระดาษยัดใส่กระเป๋าเรานี่ล่ะโลด
โอ้
เอาผ้าเช็ดสูยัดใส่กระดาษเราใส่กระเป๋าเรา
ครับ
เมื่อก็เลยไม่ออกว่าซั้น เบิ่งเด้ออั่นอยู่กระเป๋ากางเกงเพิ่นว่าซั้นเพิ่นว่า เบิ่งเอากระเป๋ากางเกงเรานั่นเบิ่งจกเอาโลดว่าซั้นกระดาษเช็ดถูอยู่หั้นสองแผ่นว่าซั้น
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นว่า
เอาเป็นหยังเพิ่นถึงให้สองแผ่น
บ่จัก แผ่นหนึ่งจั่งใดบ่จักจั่งใดบ่จักคือกันเราพี่เราบ่จกเบิ่งพี่จั่งรู้จักว่าแต่กระดาษเช็ดชู
โอ้ ครับ
อืม
มันเป็นจั่งใดจั่งเป็นสองแผ่นบัดนี้มันเป็นเลขสามตัวนำบ่หรือเลขมีแต่สองตัว
มัน เพิ่นพันไว้จั่งซั้นนะ
มันพันไว้
แม่นเพิ่นพันไว้ยัดใส่กระเป๋าเราโลด
อืม
ครับ
ยัดกระเป๋าโลดเพิ่นก็ไปเพิ่นก็เมือโลด เพิ่นก็บ่ได้บอกเราว่าเมือเรื่องซั้นเพิ่นก็บ่ได้ว่า
เปิดเบิ่งอยู่บ่ล่ะแม่หน่อยเปิดเบิ่งอยู่บ่ล่ะ
เพิ่นจั่งเรามื้อจั่งรู้สึกพี่จั่งเราจั่งมาเปิดเบิ่ง
ครับ
อืม
เห็นเป็นตัวเลขบ่บัดนี้แม่น้อย
เห็นเป็นตัวเลขเลย359
359
แม่น
359
แม่น
โอ้
มาเบิ่งน่ะ
มาเบิ่งแล้วเบิ่งชัดเจนแล้ว
มาเบิ่งแล้ว 359
เห็น72กับ
เห็น 72กับ59
3 กับ359
แม่น
อืม
อืม
7
359กับ72ครับ
แม่น
72 359
ปู่วัดป่าหรือวัดบ้านล่ะครับ
วัดธุดงค์นี่จ้ะลูก
โอ้พระธุดงค์
แม่น
พระธุดงค์
โอ้ <laughs>
โอ้เพิ่นพระธุดงค์มา
พระธุดงค์เนาะ
พระธุดงค์
ครับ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 
อืม
แม่นเพิ่นพาเพิ่นมา2-3องค์
อืม
ก็ย้อนเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้สองแผ่นเนาะ
แม่น
ตัวหนึ่ง359ตัวหนึ่ง72จังซี่บ่
แม่น
อ๋อ
ครับ
เพิ่นมามันก็บ่จักคือกัน
ครับ
เพิ่นมาจั่งใดก็บ่จักคือกัน
เพิ่นมาให้โชค
หึ
เพิ่นมาบอกเลข เพิ่นมาให้โชค
สิแม่นบ่จัก
เปลี่ยนที่กันมาครับผีแม่ชีครับพ่อเทือง
อื ม
สิแม่นบ่จัก
ครับ เอาลองเบิ่งครับ
งวดก่อนเป็นผีแม่ชีเอาเด็กน้อยมาให้อยู่หน้าบ้าน
แม่น
ครับ
ก็เลยบอกบ้านเลขที่
แม่น
บอกว่าบ้านเลขที่นี่7887อยู่แล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่น
แต่ว่างวดนี้เป็นพระธุดงค์
ครับผม
แม่น
ครับ
ว่าแต่ว่าแปลกเลยบ่าวแอมพระธุดงค์หยังคือขี่รถตู้มา
อืม อืม
รถตู้ส่วนตัวเลย
มาหับไปอย่างดีเนาะ
รถตู้ส่วนตัว
<laughs> ครับผม
โอ
เพิ่นมาจักอ้งค์คะแม่หน่อย
3
มาสามองค์
แม่น
ครับ
อืม
ห่วย
เพิ่นมา3องค์
สิบ่93บ่พระก็เก้า
จักสิ
แม่นแม่นแม่นครับ
อืม
สิแม่นบ่จัก
อ้าว
<laughs> สามองค์ก็สาม
สิแม่นบ่จัก
แม่นครับกัน93ไว้นำก็ได้
แม่น
มันก็เข้าอยู่ใน395เด้อค่ะ
แม่น
มันก็เข้าอยู่นำกัน
โอ้ยมีนำกันอยู่บ่
ครับๆๆๆ
โอ้ ยบ่เรื่องว่าอันนี้เด้
เอาแล้วนะ
เว้าไปว่าเออพระเพิ่นก็สินามเก้าว่าก็สิว่าสามองค์เนาะ
แม่น
แม่น้อยเกิดพศเท่าใดครับ
16
พศ16ครับ
แม่น
ซ 16
FC ฝันวันที่เท่าใดครับ
ฝันนั่น
ฝันตอน
แต่วันเท่านั้นพู้นแต่วันที่ 4พู้น
โอ้วันที่4
แม่น
ฝันแต่วันที่ 4
อืม ครับวันที่ 4 ครับ
ฝันแต่วันที่4 พู้น
อ้าวมื้อนี้วันที่7
ลองเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะ
18 18 ครับครับครับผม
อืม
เป็นแนวทางครับผม
แม่นบ่
แม่น
วันได้สามมื้อสี่มื้อ
ไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะ
แม่น
ครับผม
มักก็ค่อยจัดครับผม
เอาแอดมินจดตัวเลขเลยครับ
เป็นความฝันของแม่หน่อยเนาะของงวดวันที่16ตุลาคม2568ครับผมงวดก่อนผีเมซี่มาบอกครับผมแต่งวดนี้เป็นพระธุดงค์เนาะ
เนาะ
เพิ่นมาเอาเขียนเลขใส่ทิชชู่ให้พี่ให้น้อง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขใกล้พี่ของเฮาเดี๋ยวเขียนใส่กระดาษให้แม่หน่อยเพิ่นได้ยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอเบิ่งเนาะครับผมเนาะ
ครับขอบคุณครับแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
น้อย
แม่หน่อย
ครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ครับแม่หน่อยขอบคุณครับ
ับ กดไลค์กดแชร์ครับ FC
แม่หน่อย
ครับผม งวดที่ผ่านมา78เนาะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขกันครับ ตัวเลขของแม่หน่อยครับ FC ประจำงวดวันที่16ตุลาคมพศ2568เนาะครับเนาะ เลข2ตัวครับ7272ครับ FC เลข3ตัวนี่ตรงกันครับพอแดงเป๊ะเลยครับ359 359ครับ FC เนาะเลข3ตัวกระตัดเลนครับ2ตัวกระตัดหน้าตัดหลังครับ FC 7227ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ FC เนาะกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับมื้อนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุครับ